การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดลพบุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่ 2 เรื่อง ลพบุรีมหานครแห่งการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง รากเหง้าชาวลพบุรี กลุ่มชาติพันธุ์ไทเบิ้ง ไทเบิ้ง หรือไทเดิ้ง หรือไทโคราช เป็นกลุ่มชนพื้นถิ่นที่ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคม อำเภอโคกสำโรง อำเภอสระโบสถ์ และอำเภอชัยบาดาล มีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมคล้ายกลุ่มชนไทยภาคกลาง แต่ยังมีภาษา ความเชื่อ เพลงพื้นบ้าน การละเล่น การทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชนอยู่ส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำนา เมื่อเข้าฤดูแล้ง ผู้ชายอาจจะเข้าป่า หาของป่า ล่าสัตว์ ส่วนผู้หญิงจะทอผ้าไว้ใช้ในครอบครัว และปลูกฝ้ายในบริเวณบ้าน กลุ่มชาติพันธุ์ไทยรามัญ มอญ คนมอญเริ่มอพยพเข้ามาสู่ประเทศไทยหลายคราวด้วยกัน นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา พุทธศักราช 2112 ถึง 2133 เป็นต้นมา จนกระทั่งแผ่นดินของรัชกาลที่ 2 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ครอบครัวชาวมอญตั้งเรือนและปกครองดูแลกันเองในลักษณะประชาคม กระจายอยู่ในหลายจังหวัดของประเทศไทย สำหรับชาวมอญที่อพยพเข้ามาในจังหวัดลพบุรีนั้น น่าจะเป็นมอญที่มาจากชุมชนชาวมอญอื่นอีกทอดหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ภูธรภูมิทน เชื่อว่าเป็นไปได้มากที่สุด น่าจะอพยพมาจากทางใต้ คือ บ้านบางระกำ และจากทิศตะวันตก คือ บ้านโพข้าวพอก ตำบลบางมัน อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี เพราะมีชาวมอญที่บ้านบางขันหมากหลายคนระบุเช่นนั้น และชุมชนมอญทั้งสองแห่งนี้ล้วนอยู่ไม่ไกลจากบ้านบางขันหมาก สามารถติดต่อกันได้โดยสะดวกผ่านทางแม่น้ำลพบุรี กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน เป็นกลุ่มชนที่อยู่กระจัดกระจายหลายจังหวัดในประเทศไทย ถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวพวนอยู่ที่เมืองพวน ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของเมืองเชียงขวาง ประเทศลาว ชาวพวนได้อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหลายครั้งด้วยกัน คือ สมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย สมัยรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 5